มากเลยอ่ะ
โอ้ย
อยากใส่บ้าง
โอ้ยอยากได้มงเลยอ่ะ โอ้ย นี่ แต่งเป็นเอลซ่าเหรอ
ซินเดอเรลล่า
อ๋อ เออ
อ่ะรีบมากินเลยจ้ะแม่ซินเดอเรลล่าเดี๋ยวเที่ยงคืนไม่ทันจะโดนแม่เลี้ยงใจร้ายฟาดเอานะจ๊ะ
ดีนะที่เมื่อกี้เจ้าชายช่วยชีวิตเอาไว้อะแต่เมื่อกี้แกเห็นปะ แม่เลี้ยงพลอยหน้าจ๋อยหน่อยเหลือสองนิ้วมาได้จะแม่จ๋า
สมน้ำหน้าอยากจะใช้งานคนอื่นดีนัก ว้า
อย่าเลยคุณพลอย ปล่อยให้พวกนั้นเขาพูดกันไปเถอะ เราคนทำงานเรารู้อยู่แก่ใจ
กินกินกิน
อ่ะ
ทุกคนผ่านทางนี้ผ่านทางนี้ วางแก้ววางแก้ว มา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  วันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษให้ทุกคนนะครับทุกคนวางแก้ววางแก้วมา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 一緒に楽しみましょうทุกคน ยังไม่เห็นนายชุดอะไรใช่ไหมครับ
ใช่
อยากเห็นหรือเปล่า ถ้าอยากเห็นขอเสียงด้วยครับ โอเคงั้นผมเรียกโคจิซันนะครับ ซัน นี่ อิโดโซ
ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง
ทำไมต้องมาอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะแต่เขาจับได้ไหมล่ะก็แค่ขอจับจังหวะ But you know I wanna คิดเหมือนกันนะปะล่ะส่งสัญญาณให้รับทราบได้ป่ะ
อย่างที่ทุกคนรู้ นิ่มสั่งเป็นพนักงานใหม่ของบริษัทเรางานนี้เธอเป็นงานนมขายงานแรก ที่นุ่มนิ่มสั่งเกือบจะไม่ได้มา เพราะว่าอะไรครับ
นิ่มยังทำงานไม่เสร็จค่ะ
ครับ งานที่จำเป็นต้องส่ง ลูกค้าภายในวันรุ่งขึ้น ซึ่งเท่าที่ผมเห็น ทำทั้งคืนก็ไม่เสร็จ
งั้น นิ่มกลับไปทำงานเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ต้อง ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไป นุ่มนิ่มสั่งเก็บข้าวของออกจากโต๊ะทำงานได้เลย
เฮ้ย
คุณไม่เหมาะที่จะทำงานในแผนกล่ามอีกต่อไป
เฮ้ยนาย
ในที่สุดก็โดนไล่ออก ว่าเราว่าต้องไม่รอด
แล้ว เปลี่ยนมานั่งที่หน้าห้องผมแทน เพราะผมจะให้คุณเป็นเลขาผม
ฮะ เลขา
แกไม่มีตำแหน่งมานานแล้วนะเฮ้ย
คิดว่าเธอ
นี่มันต้องเลี้ยงฉลองแล้วแหละ
เดียวเหรอที่เธอ
ใครน้องนิ่มต้องเลี้ยง
ใจ
เนอะ
คิด
อ้าวน้องนิ่ม
ไม่คิด
เป็นอะไรไม่ดีใจเหรอ
เป็นไรอ่ะ
คิดอย่างเดียวอย่างนั้นจะดีเหรอเธอเก็บไว้ทำไมถ้าเธอคิดจะมาอ่อย ก็ช่วยรับผิดชอบหน่อย มาทำให้ฉันต้องคอยงงเรื่องเธอบ่อยๆอย่างนี้ไม่เอา